จานนี้จะเป็นพล่ากุ้งนะจ๊ะ มันเป็นอาหารชาววังแบบโบราณที่ทำได้ง่ายมาก วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเร็วด้วย แต่นี้เราจะไม่ค่อยชินกัน เพราะเราจะไปเน้นเรื่องยำของมากกว่า ทีนี้ลักษณะของงานพล่ากุ้งเนี่ยจะแยกเป็นส่วนก็คือน้ำยำนะ กุ้งลวกแล้วก็เครื่องยำที่เป็นผักนะคะ น้ำยำจะมีส่วนประกอบ 4 อย่าง คือน้ำพริกเผา น้ำตาลปี๊บ น้ำปลามะนาว เน้นน้ำพริกเผาเยอะหน่อยนะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดีๆนะคะ รสจะไม่มีรสไหนโดด แต่จะเน้นความหอมของน้ำพริกเผานะ แล้วก็พอในส่วนของกุ้งเนี่ยเวลาลวกเนี่ย บางที่อาจจะลวกแห้งเลยนะ แต่ของกบเนี่ยกบจะลวกแล้วใส่น้ำไปนิดนึง เจอน้ำนิดนึง เพื่อกบจะใช้น้ำลวกอันนั้นอะน้ำลวกอันนั้นมันจะมีหัวมันกุ้งอยู่ ความหวานของกุ้งมันจะอยู่ที่น้ำมันกุ้งนะคะ เพราะนั้นของกบจะไม่ได้ใช้กุ้งที่ลวกแล้วยกขึ้นมาสะเด็ดแห้ง แต่กบจะใช้พร้อมกับน้ำมันด้วย เพราะฉะนั้นน้ำเราใช้น้อยเพื่อให้ความเข้มข้นของหัวมันกุ้งจะอยู่ในน้ำอยู่นะ แล้วก็ทำให้น้ำยำของเราไม่ท่วมนะ ในส่วนของผักซอยนะคะ เครื่องยำก็จะมีตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอยนะ หอมแดงซอย แล้วก็พริกขี้หนู ทีนี้ความเผ็ดเราจะได้จากพริกขี้หนูซอยตรงนี้นะคะ เมื่อเราคนน้ำยำเรียบร้อยแล้ว ลวกกุ้งเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาคนรวมกันนะ แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่ ถือว่าจบแล้ว ขั้นตอนในการทำใช้เวลานิดเดียวไม่เยอะนะ ลวกกุ้งไม่ต้องนานนะจ๊ะ แค่พอกุ้งสุกก็พอ ถ้านานแล้วมันจะแข็ง ระยะนี้กำลังเด้งๆมันจะหอมน้ำพริกเผานะ ไม่เผ็ดจัดนะ แล้วก็ได้กลิ่นของตะไคร้ใบมะกรูดซอย แล้วก็สะระแหน่ชัดเจน อร่อย จานนี้ทำเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้ ง่ายๆนะ ทำง่ายๆเลย